รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากว่าเธอ ทำอะไรก็เหนื่อยหน่ายอย่าปล่อยกายให้อ่อนแออยู่อย่างนั้นลุกขึ้นมา เปลี่ยนตัวเองไปพร้อมกันด้วยพลังอีกครั้งก็ลองดู